คนละครึ่งเฟส3มาแน่ รายละเอียดคลิปนี้ วันนี้ครับมีข่าวล่าสุดสำหรับคนละครึ่งเฟส3ครับมีความหวังแล้วนะครับว่าจะมาแน่ๆครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีอย่างไรอะไรแบบไหนนะครับคุณจะได้รู้เลยว่ามาจริงหรือเปล่านะมีการนั่นหรือเปล่านะครับผมความคืบหน้าตอนนี้ล่าสุดนะครับผมอันนี้ผมเอาข้อมูลจากทางกรุงเทพธุรกิจนะครับขอบคุณทางกรุงเทพธุรกิจด้วยแล้วก็ทางกระทรวงการคลังนะฮะได้ข้อมูลนี้มานะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ สำหรับคนละครึ่งในเฟสที่3ครับเรารู้กันอยู่แล้วครับโครงการคนละครึ่งเนี่ยจะเป็นโครงการที่ จะต้องมีเวลาใช้สิทธิ์เนี่ยจะต้องมีเงินเราครึ่งหนึ่งและเงินรัฐครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ลงทะเบียนที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้ใช้กันมาแล้วในเฟส1เฟส2เฟส1ก็คือได้ 3,000 เฟส1ต่อเฟส2ได้อีก500เป็น 3,500 บาทส่วนเฟส2ก็ได้ 3,500 นะครับและเฟสที่3จะได้อย่างไรเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับนะฮะตอนนี้ครับก็คือข้อมูลนะฮะคลังเตรียมขยายโครงการคนละครึ่งเฟส3หวังสร้างกำลังซื้อในระบบหนุนเศรษฐกิจโตต่อเนื่องนะฮะ ตอนนี้เนี่ยคลังคาดหวังนะครับจะขยายโครงการคนละครึ่งไปเฟสที่3นะฮะแล้วก็หวังสร้างกำลังซื้อให้หนุนให้เศรษฐกิจโตนะฮะ เรามาดูการแสดงว่าเฟส1เฟส2เนี่ยทำแล้วดีนะครับกำลังซื้อใน ธุรกิจของประเทศไทยเรารุ่งเรืองขึ้นนะครับเปิดเผยว่านะกระทรวงการคลังเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการออกแบบโครงการคนละครึ่งในเฟสที่3เห็นไหมครับกำลังอยู่ในระหว่างออกแบบโครงการ เพื่อสร้างกำลังซื้อต่อเนื่องให้กับระบบเศรษฐกิจนะครับตอนนี้ก็คือต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจกันอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ ขณะนี้เนี่ยคลังกำลังพิจารณาว่าคนที่สมควรได้รับสิทธิ์ควรที่อยู่ที่จำนวนเท่าไหร่นะ เรามาลุ้นกันจะมีจำนวนเท่าไหร่แล้ววงเงินที่จะให้ต่อรายเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่นะแล้ววงเงินที่ได้ต่อรายจะเป็นเท่าไหร่จะเหมือนเดิมไหมนะฮะเราต้องมาดูกัน โดยประเมินว่าหากต้องการทั้ง30ล้านคนนะครับ เท่ากับโครงการเราชนะจะต้องใช้เงินเท่าไหร่อันนี้คือเขามีคิดด้วยนะครับว่าจะให้เท่ากับโครงการเราชนะเลย30ล้านคนว้าวโอ้โหถ้าให้อย่างนี้ก็แหลมเลยนะครับ จะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับและมีเงินเพียงพอหรือไม่นะตรงนี้เขากำลังคิดอย่างไรก็ตามครับยังไม่ได้สรุปว่าจำนวนคนที่จะได้รับสิทธิ์นั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะไปทางว่ามา30ล้านคนโอ้โหถ้าได้30ล้านคนนี่เยอะมากนะครับลงทะเบียนกันเรียกว่ามีโอกาสได้กันทุกคนแน่นอนครับนะฮะมีโอกาสได้กันเยอะมากๆเลยฮะ ตรงนี้เราก็ลุ้นกันนะครับสำหรับความแตกต่างของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่3ครับ จะต่างครับจะมีต่างจากคนละครึ่งในเฟสแรกกับคนละครึ่งในเฟสที่2ก็คือโครงการคนละครึ่งในเฟสที่3เนี่ยจะเปิดให้ผู้ได้รับสิทธิ์สามารถนำไปใช้จ่ายเพื่อซื้อบริการได้ด้วยเช่นจ่ายพวกค่าขนส่งสาธารณะนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเล่าเท้าความก่อนนะครับสำหรับคนที่เข้าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่1เฟสที่2เนี่ย คุณไม่สามารถซื้อของบริการได้นะครับผมคุณสามารถซื้อได้ร้านที่เป็นเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเท่านั้นไม่เหมือนเราชนะเนี่ยซื้อบริการได้อยู่แล้วแล้วก็คนละครึ่งได้นะครับแต่คนละครึ่งเองเนี่ยไม่สามารถซื้อพวกร้านบริการได้ไม่ว่าจะเป็น นวดหรืออะไรเงี้ยเกี่ยวกับบริการนะครับขนส่งสาธารณะ อย่างนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ แต่ครับคนละครึ่งในเฟสที่3มีแนวโน้มว่าจะมาครับ สำหรับใครที่กำลังรออยู่ครับก็ลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับจ่ายถ้ามีซื้อบริการได้คุณก็จะประหยัดค่าเดินทาง ครึ่งหนึ่งทุกครั้งที่ใช้จ่ายนะครับก็นับว่าเป็นการช่วยเหลือที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะ ตรงนี้เรามาลุ้นกันนะครับแล้วก็สาเหตุที่เราจำเป็นจะต้องทำโครงการคนละครึ่งในเฟสที่3คือเพราะเราต้องการเห็นแรงกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูนะครับ ซึ่งโครงการคนละครึ่งถือเป็นโครงการที่กระจายไปทุกภาคส่วนโดยเฉพาะร้านค้าขนาดเล็กที่เข้าร่วมโครงการเกือบ2ล้านรายว้าวตอนนี้มีร้านค้าเข้าร่วม2ล้านรายแล้วนะฮะ ร้าน2ล้านรายเนี่ยก็ขายสินค้าและบริการนะครับอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้คนออกเงินครึ่งนึงเพื่อใช้จ่ายด้วยนะฮะคนละครึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จก็คือ ทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายจะต้องมีเงินของคุณของคนที่ได้คนละครึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วก็รัฐครึ่งหนึ่งดังนั้นเนี่ยทำให้ระบบเศรษฐกิจ ดีครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นเงินของรัฐโดยตรงนะครับเป็นเงินของคนใช้สิทธิ์ด้วยครึ่งหนึ่งแล้วก็รัฐครึ่งหนึ่งทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีเงินเข้าไปหมุนเวียน มากขึ้นนะฮะสมมุติว่าให้10บาทนะครับก็เท่ากับมีเงินของรัฐนะฮะ เงินของรัฐ5บาทเงินของ คนใช้สิทธิ์อีก5บาทดังนั้นเนี่ยเงินที่เข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็มีเงินเป็น10บาทนะครับในรัฐช่วยแค่5บาทดังนั้นเนี่ยตรงนี้ทำให้เป็นการใช้งบประมาณที่คุ้มค่ามากเลยนะครับก็เป็นการคิดที่ดีครับ ส่วนแหล่งเงินที่จะใช้ในโครงการในคนละครึ่งในเฟสที่3เนี่ยจะมาจากพรก.เงินกู้1ล้านล้านหรือไม่นั้นนะฮะกระทรวงการคลังกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับปัจจุบันครับเงินกู้1ล้านล้านบาทนั้นเนี่ยในส่วนของที่ใช้ในเยียวยาประชาชน 5.55 แสน ล้านบาทนะครับผม 5.55 แสนล้านบาทใกล้จะหมดแล้วนะครับ ส่วนที่กันไว้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่กันไว้4แสนล้านบาท ปัจจุบันก็เหลืออยู่ราว2แสนล้านบาทนะครับซึ่งสามารถโยกมาใช้ในโครงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดได้นะฮะส่วนเงินที่กันไว้เพื่อการสาธารณะ 4.5 หมื่นล้านบาทนั้นปัจจุบันได้ใช้ออกไปเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ยังตอนนี้ทางกระทรวงการคลังนะก็ยังได้กล่าวถึงว่าข้อเรียกร้องให้รัฐบาลทำโครงการช็อปดีมีคืนต่อด้วยนะครับกระทรวงการคลังเนี่ยคงไม่ดำเนินการต่ออ้าวตรงนี้จะไม่มีอาจจะไม่มีการดำเนินช็อปดีมีคืนนะครับ ตรงนี้ช็อปดีมีคืนก็อาจจะไม่มีนะครับผม เรียกร้องให้รัฐบาลทำโครงการช็อปดีมีคืนต่อว่านะฮะ กระทรวงการคลังคงไม่ดำเนินการต่อก็คือช็อปดีมีคืนอาจจะไม่มีนะครับ นะ แต่จะให้หันมาใช้โครงการคนละครึ่งในเฟสที่3แทนก็อาจจะเอาของช็อปดีมีคืน โยกมาคนละครึ่งเลยนะครับก็ดีนะครับงบประมาณของช็อปดีมีคืนมาใส่ในคนละครึ่งก็เยี่ยมเลยนะฮะ ในส่วนของข้อเสนอให้กระทรวงการคลังลดภาษีเงินได้นิติบุคคลลงต่ำกว่า 20% ในปัจจุบันนั้นนะครับ ทางกระทรวงการคลังครับกล่าวว่า หากเราต้องการแข่งขันกับประเทศอื่นเพื่อจูงใจนักลงทุนก็อาจพิจารณาปรับลดได้นะครับแต่การเสนอของกระทรวงการคลังนั้นจะต้องเสนอเป็นแพ็กเกจคือจะต้องมีการทั้งลดภาษี และการหารายได้ทดแทนส่วนที่หายไปด้วยนะครับกระทรวงการคลังก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าตอนนี้ถ้ามีการลดภาษีให้นิติบุคคลครับหรือบริษัทต่างๆเนี่ยก็กระทรวงการคลังก็จะต้องหารายได้มาทดแทนในส่วนที่หายไปตรง 10% สมมติว่า ก็หายไปของภาษีที่หายไปนะครับไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะครับ ก่อนหน้านี้ครับกระทรวงการคลังได้ทำโครงการคนละครึ่งไปแล้ว2เฟสนะครับรวมคนที่รับสิทธิ์เนี่ยก็คือมีที่ได้รับประโยชน์ก็คือมี15ล้านคน โดยจะได้รับวงเงินใน e-wallet หรือ G-wallet เนี่ยคนละ 3,500 บาทสำหรับคนที่สามารถลงทะเบียนได้สำเร็จนะครับ ตรงนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งเฟส3ที่จะมานะครับ ผมจะสรุปเอาง่ายๆสั้นๆอีกทีนะครับสรุปเลยครับคนละครึ่งเฟส3เนี่ยจะแตกต่างกับคนละครึ่งในเฟสที่1กับเฟสที่2คือเฟส3เนี่ยสามารถใช้จ่าย ร้านค้าที่เป็นบริการได้นะฮะดังนั้นยินดีด้วยกับคุณที่ นะรอลุ้นนะครับแล้วไม่พอครับยังมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสิทธิ์ถึง30ล้านคนถ้าเพิ่มถึง30ล้านคนครับว้าว เรียกว่าเยอะมากเพราะว่าจากเดิมเนี่ยก็คือที่เราดูกันนี้นะครับที่บอก ก็คือมีแค่10มีไม่แค่ก็เยอะแล้วนะครับก็คือ15ล้านคนนะถ้าเป็น30ล้านคนก็คือเพิ่มอีก1เท่าเลยนะครับก็คือเพิ่มเป็น1เท่า จาก15ล้านคนเพิ่มอีก1เท่าก็เป็น30ล้านคนนะว่าเป็นตัวเลขที่ เยอะมากนะครับประชาเกือบครึ่งหนึ่งของประชากร ของคนในประเทศไทยเลยนะครับดังนั้นเราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าทาง ผู้พัฒนาโครงการนะครับผมทางกระทรวงการคลังจะพัฒนารูปแบบโครงการคนละครึ่งในเฟสที่3มาเป็นอย่างไร ก็เรามาลุ้นกันนะครับยังไงก็ติดตามช่องทางนี้ไว้นะครับผมจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนละครึ่งในเฟสที่3มาให้อีกอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ครับมาแจ้งเรื่องสำคัญเพียงเท่านี้ครับถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลตรงไหนบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือว่าอยากหาเงินออนไลน์ครับกดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับจะมีโอกาสทางการหาเงินออนไลน์ไม่ต้องซอกสินค้าหาเงินได้ ทั่วทุกวันทุกเวลานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ